เอาพร้อมแล้วเฮียต๋องทำการชิมไอ้กรดไอ้มันติดนวดเลยพี่น้องเออ เอาพร้อมแล้วเฮียต๋องทำการชิมนะครับนี่นี่ลูกนี้เลยนี่ เดี๋ยว ไอ้กรดไอ้มันติดนวดเลยพี่น้องเออนี่ ใส่น้ำจิ้มหน่อยครับใส่น้ำจิ้มหน่อย ราดไปเลยนี่ ไม่รู้พอปากไหม อืม
เต็มที่เลย
แซ่บ
เดี๋ยวอีกทีอีกที
เออที่ห้อยเซ็ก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 อยู่นั่นน่ะเดี๋ยวก้าวปากนั่นนั่นนั่น
ดูดู
ดูดูดู
อืม
เรา
นี่
เออ
นี่อะไรน้ำอ่า เก๊กฮวยเก๊กฮวย
เลย
สุดยอดพี่น้องเออเอาลุง
ลุง
รอบนี้
เอาจากนั้นเลย
อืม
อ่า
เอานั่นแหละอันนั้นแหละเออชิมดูว้าวอืม
อร่อยจริงอร่อยจริงครับ
อืม
มันติดปากหมดแล้ว
มันติดปากเลย
ใช้ได้ใช้ได้
อืม
อืม
ได้แล้ว
อืมเสียดาย
เสียดายก็ได้หมดเลย
ก็หมดมันรูดอยู่
ยุบไปติดแค่คอนั่นเลย
อืม
สิบ สามชั่วโมง
ผมตุ่มกับไปทำไม ใช่ก็สั่งมันดู
น้ำมันไก่ก้อนี่นี่
อ่านี่
ไก่ก้อนะ
นี่ละของร้อยมันนี่ ฮ่าเป็นอยู่เลย ได้อยู่ ฮ่า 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 เป็นอยู่เลย ดำมีจะปอดอี
ไม่ใช่หรอ
อ่านั่นรสไอ้นั่น
แล้วสีสวยนะเห็นไหมล่ะมองนอก
โอ้
Okay.
ถือมั้งน้องเอ็ดอืม
ละลายในปาก
ระวังในปากเลยระวังควันนิดนะ <laughs> ระวังควันนะครับเออ
ของก็บอกว่าต้องเหลือลาแต่ปากเลยลุงว่ะ ว่าสามมาสองเต่าเต็มเต็ม หนังเหลวหน่อย ยอด
Okay.